มา เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับผม นี่ จากกรุงเทพเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคลิปไม่ต้องห่วง ดูกันแบบเต็มอิ่มอ่ะบอกให้ ดูคลิปช่องผมนี่เหมือนคนต้องเสพอะครับ มา แต่ผมยกกลับนะครับรถ ไม่ได้ไปเลยไม่ไหวฝนตก เปียกไปหน่อยนึงนะครับผม รอบหน้าเดี๋ยวพามาแน่นอนไม่ต้องห่วง โอ้โหไม่ขึ้น โอ้ เจอน้องๆดักรอด้วยนะ ไม่ได้แวะทักนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้วก็ไปกรุงเทพนะ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เร็วๆนี้เดี๋ยวออกรถใหม่ เราไม่ชินทางนะครับผมเจอโค้งเจออะไรก็ต้องผ่อนไว้ก่อนนะ นี่ให้ดูวิวให้ดูวิว คุณยายคุณยาย วิวโคตรดี ขอบคุณครับ นี่ครับ เดินเมินเฉย โอ้ไม่มีป้ายบอกเลยนะครับผมว่าเป็นทางโค้งตรงนี้ โอ้ยอย่ามองได้อย่างนั้นสิเพื่อน หน้าเราเหมือนกันขนาดนั้นเลยบ่ โอ้โหทางเทลาดยางใหม่นะครับ เจริญกว่าบ้านผมเยอะ <laughs> เอ้ย วัยรุ่นซิ่ง ไปไหนกัน น้องๆก็ชอบนะผมอยู่นี่ โอ้ <laughs> มันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะ อาจจะไม่ได้ขี่เบขี่เทพเหมือนคนอื่นนะครับผม ผมขอขี่แบบนี้แหละเอาด้วยขี่แบบสไตล์ผมนี่แหละนะเจอใครก็ทักเขาไปทั่ว <laughs> ความฝันคนเรานะครับผมนะ น้องๆก็อยากมีนะครับเจอรถเท่ๆเราก็ ทักทายน้องๆเขาบ้างนะ ถือว่าเป็นสีสันกันไปนะครับผม อย่ามาอยู่นานๆที่เป่งเลยว่ะ ถ้ามาอยู่นานๆนะสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ผมพาออกทุกวันน่ะ จะพาไปหลายๆที่เลยนะทั้งที่ผมเคยไปแล้วแล้วยังไม่เคยไปนะ เดี๋ยวรอมีเวลาก่อน เดี๋ยวรอรวยกว่านี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้รวยนะ <laughs> ทุกวันนี้มีตังค์เติมน้ำมันมาขี่ทำคลิปก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับผม น่าจะต้องเลี้ยวขวาปะปางศิลา ถ้าผมเดานะ ผมคิดว่าใช่นะ เลี้ยวขวาป่าวะเออใช่ ไปแล้วเด้อ เอามาถนนหลักตอนที่เราไปแล้วนะครับผม โอ้ยออกมาจะตกปล่อยๆฝนตกด้วยพี่สวัสดีครับ อ้าวโดนเนินโอ้ตายแล้ว <laughs> เสียใจนะผมมาทีก็ ซึมๆ <laughs> โอเคครับเราก็ไม่ว่ากันนะครับผม เราก็ทักทายตามมารยาทนะ เผื่อเขาอาจจะไม่เห็นก็ได้นะ แต่ตั้งใจขับรถอะดูดิอย่างผมเนี่ยไม่มีตั้งใจอะ ขี่สนุกชิวๆสบายๆนะครับผม ไม่ปลอดภัยเราแต่ต้องปลอดภัยคนอื่นนะครับผม เดี๋ยวขี่ลงข้างทางไปตรงนี้ดีป่ะอเวนเจอร์นะ สาวๆอยู่นี่เขาขับรถเก่งนะ เด็กตัวนิดเดียวอ่ะป.2 ป.3 นี่น่าจะขี่กันได้หมดแล้วนะมอเตอร์ไซค์อยู่กำแพงเพชรเนี่ยนะ เจอน้องผมครับน้องผมอายุน้อยกว่าผมตั้งหลายปีขี่กระบะไปแล้วอ่ะ ทุกวันนี้ผมยังขี่รถไม่เป็นเลยรถยนต์นะ ส่วนหนึ่งเพราะว่ามีรถกระบะนะครับแต่เป็นของพ่อพ่อไม่ค่อยกล้าให้ขี่นะผมเดี๋ยวผมเอาไปชน เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะ ดูเสียงรถผมเลยอันนี้ไม่บิดนะดังเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เหมือนผึ้งอ่ะ อันนี้เขาจะบีบเหลือเลนเดียวนะครับผม เพราะฝั่งนู้นเหมือนจะต้อง ใช้ความกว้างมากกว่ากันมั้งผมก็ไม่รู้อ่ะ น่ะฝั่งนู้นนะสองเลนนะแต่ฝั่งนี้เลนเดียวคือห้ามแซงครับ น่ะมันมีเส้นอยู่ ว่าห้ามแซงนะครับผม ชิลจ้าอย่าอยู่ต่างจังหวัดเว้ย มีตังค์เมื่อไหร่ผมจะกลับมาอยู่นี่นะครับ <laughs> ใครอยากมาด้วยก็มาได้นะ มาตั้งตี้กันอยู่กำแพงเพชร เฮ้ยบึงบอระเพ็ดนะ ผมยังไม่เคยไปเลยมั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าผมเคยไปหรือเปล่าบางทีผมไม่ก็เออ เฮ้ย รถอะไรวะน่ะ โอ้ยเหยียบเส้นเหยียบเส้น รอบหน้านะ คลองลานโอเคปะ เดี๋ยวพาขี่คันนี้มาตั้งแต่กรุงเทพเลย <laughs> รอไปเติมน้ำมันเยอะๆก่อนนะครับผม ลาดยาวอำเภอลาดยาวนะผมตรงไปคลองคุแล้วก็ปางศิลาเลี้ยวซ้ายนะผมเราต้องไปปางศิลานะครับผม ไปปางศิลาแล้วก็เข้าป่ามอตมะไม่ใช่นะครับผม <laughs> พูดเล่น ไปปางศิลาแล้วเราก็ไปเข้าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้จำไม่ได้ เออครับ <laughs> รู้แค่ว่าเราต้องไปปางศิลาก่อนเท่านั้นเองนะจ๊ะ โอ้ รถมันโคใหญ่ อยากลุยฝนไปให้นะแต่พอดีว่า เดี๋ยวผมต้องกลับอีกไกลอ่ะ <laughs> ไปแล้วได้ถ่ายแป๊บเดียวนะแล้วก็ต้องกลับ มันก็เลยซึมๆมาเลยว่าไม่ไปดีกว่านะ ฝนมันตกน่ากลัวเลยดูฟ้าดิ โอ้ฟ้ามืดตื้อๆอ่ะ ก้อนเมฆนี่อย่างกับช่วง6 ทุ่ม6 ทุ่มบ้าอะไรของเองวะเขาไม่ต้อง6 โมง โอ้ยแซงอย่างเบ อยากแซงบ้างนะแต่เราต้องทำความเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขายังแซงไม่พ้นเลยพี่ใจเย็นๆ ผมขอขึ้นด้วยนะพี่ อ้าว จะแซงจะแซงไม่ใช่อะไรเราจะแซง แต่เดี๋ยวค่อย โอ้ยตรงนี้เส้นทึบนะครับผมห้ามแซง หมดช่วงเวลาที่เราจะแซงได้นะครับผม วิ่งอยู่เกียร์5วิ่งอยู่80เนี่ยเสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้ยตรงนี้เหมือนมีโรงเรียนเลยนะ